สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาอ่านงาเรื่องวิธีช่วยทรราชจากความมืดตอนที่ 25 และตอนที่ 26 ถึงจะเป็นเพราะเหนื่อยกายด้วยก็เถอะแต่ฉันคิดว่าวันนี้น่าจะนอนหลับสนิทมากกว่าวันอื่นๆยังไงก็ไม่รู้แฮะ อยากเจอเธอเร็วๆจัง เรนฮาร์ท ตกใจหมดเลยเกือบเผลอหลับไปทั้งอย่างนี้ซะแล้ว เฮื่อ ว่าไงเบนจามิน มีเรื่องที่ลืมแล้วไม่ได้พูดอีกหรอ เงียบ ว่าไงอลิซ หวด เอ๊ะ เจ เกิดอะไรขึ้นน่ะ ตอนนี้เธออยู่ที่สมาคมหรอ เปล่าที่สมาคมจะยุ่งสักพักหนึ่งน่ะ ตอนนี้นายเลยติดต่อฉันได้โดยตรง อ๋อ อย่างนี้นี่เอง อืม ว่าแต่มีเรื่องอะไรหรอ เปล่า ก็แค่ อยากได้ยินเสียงเธอสักแป๊บนึง ก็เลยติดต่อมาน่ะ อะไรน่ะ จู่ๆพูดเรื่องอะไรเนี่ย แต่ก็ไม่นึกว่าจะได้ยินทันทีแบบนี้หรอกนะ หึบ อยากได้ยินเสียงฉันงั้นหรอ แปลกชะมัด แปลกอะไรล่ะ ฉันพูดจริงนะ อะไรกัน พอได้ยินเสียงเจเน็ตแล้วก็รู้สึกผ่อนคลายยังไงก็ไม่รู้ แถมยังง่วงด้วย อลิซ หืม ง่วง ง่วงหรอ ทำไมเสียงเธอดูแหบๆ คงงั้นแหละ อลิซ เสียดายยังไงก็ไม่รู้ ฮู้ มันยังไม่เพียงพอ นึกว่าถ้าได้ยินเสียงแล้วอาจจะนอนหลับได้ ตุบ แต่ได้ผลที่ตรงกันข้ามซะงั้น เพราะเราอยากเจอเธอมากขึ้นกว่าเดิมอีกแล้ว สะดุ้ง คิดจะยืนอยู่ตรงนั้นไปถึงเมื่อไหร่ โคอาร์ตวิน ฮึบ ฮ่าฮ่าฮ่า ขอประทานอภัยพ่ะย่ะค่ะฝ่าบาท กระหม่อมไม่คิดว่าฝ่าบาทจะทำสีหน้าแบบนั้นได้ด้วย นั่นสินะ ฝ่าบาทก็เป็นมนุษย์เหมือนกันนี่นา แต่คงเป็นเพราะว่า ภาพของฝ่าบาทในสนามรบมันติดตากระหม่อมมากน่ะพ่ะย่ะค่ะ กระหม่อมจึงไม่เคยคิดเลยว่าฝ่าบาทจะทำหน้าตาแปลกๆแบบนั้นได้ด้วย หน้าตาแปลกๆ พ่ะย่ะค่ะ กระหม่อมคิดว่าฝ่าบาทเป็นแค่ตุ๊กตาสงครามที่ไม่เคยพ่ายแพ้ซะอีก ฮ่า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  ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่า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  ขนขน มีอะไรจะพูดเป็นครั้งสุดท้ายไหม ชิง กระหม่อมผิดไปแล้วพ่ะย่ะค่ะฝ่าบาท พูดอะไรไร้สาระเข้าเรื่องกันสักที จะเช็ดดาบ พะยะค่ะ ได้เลยพ่ะย่ะค่ะ นี่คือรายงานที่ได้รับมาจากเหล่า กวางแดงที่กระจายตัวอยู่ทั่วจักรวรรดิพ่ะย่ะค่ะ อย่างไรก็ตามฝ่าบาทไม่กังวลเรื่องกวางที่ถูกส่งไปสืบในสวนดอกกุหลาบหรือพ่ะย่ะค่ะ ตอนนี้เปลี่ยนเป็นเหล่าเขากวางอื่น ไม่ใช่สิ กวางตัวอื่นแทนจะดีไหมพ่ะย่ะค่ะ ถ้าเทียบกับคนอื่นก็น่าเป็นกังวลอยู่ แต่เขาก็เป็นคนที่เก่งกาจเหมือนกัน ที่สำคัญกว่านั้นคือการเคลื่อนไหวของใจทมิฬแตกต่างจากเมื่อก่อน ฝากบอกเขาด้วยว่าห้ามประมาท รับทราบพ่ะย่ะค่ะฝ่าบาท อะ ว่าแต่ไม่เห็นเซลเซียเลยนะพ่ะย่ะค่ะ ไปหาท่านเทเรนอีกแล้วหรือพ่ะย่ะค่ะ แฮะๆ ฝ่าบาทใช้โอกาสนี้ปลดเซลเซียแล้วแต่งตั้งกระหม่อมเป็นผู้ช่วยแทนดีไหมพ่ะย่ะค่ะ ถ้าหมดธุระแล้วก็รีบไสหัวไปซะ ฮึฮึ เกลียดแต่เราคนเดียว ถึงโคอัสจะดูเป็นพวกปวกเปียกแบบนั้น เขาก็เป็นลูกน้องที่น่าเชื่อถือได้ เซลเซีย โคอัส และเมย์ที่เป็นโจ๊กเกอร์ พวกเขาร่วมทุกข์ร่วมสุขกับเรามาเป็นเวลานาน และเป็นกลุ่มเดียวที่เราไว้ใจ แต่ว่า เคเอลสเปซ เรานึกว่าเขาจะเอนเอียงไปทางเฮลิออสมากกว่าเรา กระหม่อมจะเป็นดาบของฝ่าบาทแต่เพียงผู้เดียว และจะจงรักภักดีต่อฝ่าบาท เคเอลสเปซ ถ้าใช้เขาให้ดีอาจจะกลายเป็นดาบที่แหลมคมได้ แต่เราไม่ควรไว้ใจใครที่สุ่มสี่สุ่มห้า อะ แต่มีคนหนึ่งนะ แปลกจริงๆ เรารู้สึกว่าเธอแตกต่างออกไป ฉันมาเร็วไปหรือเปล่านะ ถึงจะเอาผ้าเช็ดหน้ามาให้สเตลล่ากับเคเอลเฉยๆ แต่ก็อยากฟังเรื่องเกี่ยวกับพระราชวังด้วย ซูสยังไงก็เป็นประเด็นที่อ่อนไหว คงยากที่จะชวนคุยเรื่องนี้สินะ ถึงจะรู้สึกไม่ค่อยสบายใจเพราะฉันเป็นเพื่อนกับสเตลล่าที่มีเจตนาแอบแฝง ฉันก็มีเรื่องไม่สบายใจเหมือนกัน เมื่อไม่กี่วันก่อน ฉันเหนื่อยมากจนจำไม่ได้ว่าตอนที่คุยกับเจเน็ตเป็นความฝันหรือความจริง อึ ฉันคงไม่ได้พูดอะไรแปลกๆออกไปใช่ไหม แต่เสียดายที่ฉันจำได้ก็คือฝันดีนะ มาฟังดูอ่อนโยนและนุ่มนวลเหลือเกิน จนไม่อยากจะเชื่อว่านี่เป็นเสียงของทรราชนั่น อืม ยังไงมันก็กวนใจฉันอยู่ดี เอาไว้คราวหน้าถามกับเจ้าตัวเองน่าจะดีกว่า ตึกตึก แฮะ ขอโทษที่มาสายนะคะ แฮะ สเตลล่า แปะชื่อ แป๊บนึงนะคะ แค่แป๊บเดียว แป๊บเดียวค่ะ สเตลล่าเป็นอะไรนะ ช่วยอยู่เงียบๆแป๊บนึงนะคะ หรือว่าจะถูกใครไล่ล่ามาหรือปะ งั้นหรอ แป๊บนึงนะคะ แค่แป๊บเดียว แค่แป๊บเดียวค่ะ สเตลล่าเป็นอะไรน่ะ ช่วยอยู่เงียบๆแป๊บนึงนะ หรือว่าถูกใครไล่ล่ามาหรือเปล่า ฮู้ ตอนนี้ไม่เป็นไรแล้วค่ะ น่าจะเรียบร้อยแล้ว เฮ้ย สเตลล่ามีเรื่องหรอคะ ดูเหมือนจะมีคนไล่ล่าสเตลล่านะ ถ้าคิดถึงสถานการณ์ของสเตลล่าในตอนนี้ดีๆแล้ว ก็สมควรที่จะมีเรื่องอะไรแน่ เพราะว่าไม่นานมานี้มีข่าวลือมากมายเกี่ยวกับสเตลล่าแพร่กระจายอยู่ เช่น องค์จักรพรรดิแอบใช้พลังสเตลล่าแบบลับๆ หรือจักรพรรดิที่คิดแต่แต่งตั้งสเตลล่าที่มีพลังของนักบุญเป็นจักรพรรดินี อ๋อ พอดีมีเรื่องวุ่นวายนิดหน่อยน่ะค่ะ แต่ตอนนี้ไม่เป็นไรแล้ว ไม่ต้องห่วงนะคะเรน
คือว่า
อย่างนี้นี่เอง
คือว่าที่จริงแล้วช่วงนี้ดูเหมือนจะมีคนแอบตามฉันเยอะขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะ
งั้นก็โล่งอกไปที เรื่องนั้น โดนคนที่ไม่รู้จักแอบตามเหรอคะ มีทั้งคนที่ไม่รู้จักและรู้จักค่ะ เอาเป็นว่าไม่ได้เจอกันนานเลยนะคะ ค่ะ นั่นสิคะ ทั้งที่โดนไล่ตามมาตั้งจนถึงเมื่อกี้ยังจะมายิ้มแฉ่งอีก แต่สเตลล่าเป็นตัวเอกคงไม่เกิดเรื่องร้ายแรงอะไรหรอก นี่ค่ะรับไปสิคะ หือ ฉันรู้สึกผิดที่ทำให้ผ้าเช็ดหน้าของสเตลล่าเปื้อนน่ะค่ะ อ๋อ ที่จริงไม่ต้องเอามาให้ก็ได้นะคะ ไม่หรอกค่ะ คราวก่อนคุณช่วยฉัน ฉันเลยให้ผ้าเช็ดหน้าของคุณเปื้อนอีกนี่นา พอทำแบบนี้แล้วฉันค่อยรู้สึกสบายใจขึ้นหน่อยน่ะค่ะ ถึงจะไม่เหมือนผืนที่คุณให้ฉัน แต่ยังไงก็ช่วยรับไว้หน่อยนะคะ ฉันเตรียมมาให้สองผืนเผื่อท่านเคเอลด้วยค่ะ ขอบคุณนะคะ ฉันชอบมากเลยค่ะ เรนโล่งอกไปที ถึงแม้กระเป๋าสตางค์ฉันจะพับเลยก็เถอะ แต่พอได้เห็นท่าทางดีใจแบบนั้นฉันก็รู้สึกสบายใจหน่อย ผ้าเช็ดหน้าคู่กับเคเอล นี่สเตลล่าคะ มีอะไรคะ คือว่ามีเรื่องลำบากอะไรก็บอกฉันได้นะคะ ฉันอยากช่วยในเรื่องที่ฉันพอจะช่วยได้น่ะค่ะ จะให้เดือดร้อนไปถึงเรนด้วยไม่ได้หรอกค่ะ แต่ก็ขอบคุณมากนะคะที่เป็นห่วงฉัน โถเอ๊ย ถ้าเธอรบกวนฉันจะมีประโยชน์ต่อฉันมากกว่าอีกนะ ฮ่าฮ่า เอาเป็นว่าถ้าต้องการให้ฉันช่วยก็บอกได้เลยนะคะ สเตลล่า นี่ เรน คะ ที่วันนี้ฉันฝืนตัวเองออกมาข้างนอกแบบนี้คงเป็นเพราะฉันอึดอัดที่ครอบครัวฉันคอยแต่จะกักขังฉันไว้น่ะค่ะ เป็นอย่างที่คิดจริงๆด้วยสินะ แต่ว่าในสถานการณ์แบบนี้ก็คงไม่ดีเท่าไหร่ที่ฉันจะทะเลาะกับเคเอลอยู่ใช่ไหมล่ะคะ เคเอลตาบ้านี่ ยัยทึ่มเอ๊ย ทั้งหมดนี่ฉันทำเพื่อเธอทั้งนั้น คะ เดี๋ยวนะ มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ หือ อะไรน่ะ ทำไม คนของสมาคมที่ชอบทำเรื่องไม่ดีกำลังจ้องมองพวกเราอยู่ใช่ไหมนะ จึกจึก จะว่าไปแล้วฉันลืมไปเลยว่ามีธุระที่ต้องทำน่ะค่ะ สเตลล่ากระซิบ คะ กะทันหันแบบนี้เลยเหรอคะ ดูเหมือนว่าจะมีคนกำลังจับตาดูพวกเราอยู่น่ะค่ะ พึบ พึบ น่าจะอันตรายนะคะ สัญลักษณ์ของสมาคมที่เห็นเมื่อกี้คือสมาคมเค้กเน่าเฟะที่ทำเรื่องไม่ดีทุกชนิด ด้วยนิสัยของพวกนั้นคงไม่แค่จับตาดูพวกเราแน่นอน พึบ พึบ พวกเราเดินออกไปที่ถนนใหญ่อย่างเนียนๆแล้วแฝงตัวเข้าไปอยู่กับฝูงชนก็ดีนะคะ ถ้างั้นก็ไปเลยนะคะ ดีใจที่วันนี้เราเจอที่ได้เจอกันนะคะเรน ฉันก็เหมือนกันค่ะ ขอโทษนะคะที่ต้องกลับเร็วขนาดนี้ ไม่เป็นไรค่ะ ไว้เราเจอกันใหม่คราวหน้าก็ได้ ตึก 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 ตามมาอย่างที่คิดไว้จริงๆด้วยค่ะ ขอโทษด้วยนะคะ ฉันนึกว่าสลัดหลุดหมดแล้วซะอีก ไม่เป็นไรค่ะ พวกนั้นต้องตามมาอยู่แล้วล่ะค่ะ ถ้ามีแค่ฉันคนเดียวก็คงหาทางสลัดให้หลุดได้อยู่แล้ว แต่เพราะตอนนี้อยู่กับสเตลล่าก็เลยทำอะไรไม่ได้ ต้องรีบไปตรงที่มีคนเยอะกว่านี้ให้เร็วที่สุด ผึบฝ่า ตามไป อึก ตอนนี้พวกนั้นไม่แอบตามแล้ว แต่ตั้งใจตามพวกเรา สเตลล่า วิ่ง เลยค่ะ ค่ะ แฮะ แฮะ สเตลล่าไหวไหมคะ ค่ะ ฉันไม่เป็นไรค่ะ ไม่ต้องห่วง ฮู้ ถึงจะเหนื่อยแค่ทนอีกนิดหน่อยนะคะ ใกล้จะถึงถนนใหญ่แล้วค่ะ สเตลล่า เป็นอะไรไปคะ หรือว่าแสยะ ในที่สุดก็จับตัวได้สักที คุณหนูจะรีบไปไหนขนาดนั้นหรอ คิก คิก ไปผ่อนคลายกับพวกเราสักหน่อยดีไหมละเรน บ้าเอ๊ย เป็นเรื่องจนได้